เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ Ultimate Red Zone Goku Story Edition นะครับจริงๆผมว่าเดี๋ยว 10 ปีมามันเพิ่มเรื่อยๆแหละนี่แค่จบแค่ภาค Cell Saga เองเนาะก็เงื่อนไขนะครับเขาเพียงแค่ผ่านใช้ทีมอะไรก็ได้นะครับแต่ใน stage 3เนี่ยมีเงื่อนไขที่เราจะต้องจัด ตัวที่อยู่ใน cat tournament นะครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เกี่ยวกับคนที่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับ cat นี้ซึ่งผมก็ได้เตรียมมาแล้วเป็นทีมนี้นั่นเองนะครับผมเนาะคือแบบเนี่ยเตรียมมาแล้วก็ประมาณนี้หน้าตาคล้ายๆเดิมเลย นะครับผมเพื่อนนะครับต้องบอกว่าเพื่อนเนี่ยผมจะเอาโกคูละกันนะครับเพราะรู้สึกว่าพี่จีเลนเนี่ย เกือบตุยเย่ไปหลายรอบแล้วเนี่ยผมก็มาหวังว่าทีมนี้จะรอดนะครับไปเลย let's go
Let's do this!
คือสัมผัสได้ถ้าเราเอาจีเลนไปเยอะเนี่ยมีสิทธิ์แตกสูงเลยนะครับแตกสลายเลยต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นเอาไปแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเน้นโกคูเอา นี่ไงผมก็ไม่ได้ดูนะว่าไอ้ด่านเนี้ยมันมีตัวละครฝ่ายศัตรูเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมเนาะแต่ก็ผมคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาสำหรับเราหรอกถูกไหม <laughs> คือทีมนี้แม่งต้องบอกว่าเป็นทีมที่เก่งมากนะถ้าเกิดทีมนี้ยังแพ้นี่ โอ้โหให้ตายเถอะ <laughs> ใช้คำนี้เลยนะครับโอ้โหโกคูโดนข้างหลังเยอะมากนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ โกคูเราหลบ infinity อยู่แล้ว นะครับผมไป ลุย คือด่านเนี้ยมันวัดกันเลยนะว่าคุณจะกะจังหวะการใช้ item การ manage ในส่วนของตัวละครได้ดีขนาดไหนนะครับค่อนข้างตึงอยู่นะด่านมันโหดอยู่นะเว้ยอย่าประมาทนะ <laughs> ด่านนี้แค่ด่านเนี้ยมีข้อดีของด่านนี้คือมีแค่2 phase เท่านั้นครับมีโกฮังแล้วก็เซลเลยเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ item มันดีๆนะครับผม โดยเฉพาะโกคูเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ตายสูงมากนะครับสีฟ้าเนี่ย อ้าวโดนลด attack ได้หรอโอ้ยอย่างนี้ก็สบายนะครับ บอกเลยว่าโดนลด attack ได้คือจบเลยนะ เพราะว่าบูบอยผมมันลด attack ยับๆเลย ไปรัวๆแต่รู้สึกว่าเซลล์มันจะกันทุกอย่างเลยปะ เหมือนเซลล์ไม่กันซิลถ้าไม่ตายเพื่อนๆก็ จากที่ผมลองไป test แล้วนะด่านของโกคูอ่ะด่านของป่าเบค่อนข้างเก่งกว่า <laughs> ด่านของโกคูยังรู้สึกว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ในเซิร์ฟ Japan ผมเคลียร์หมดแล้ว บอกได้อยู่ว่าด่านของป่าเบเก่งกว่าครับของโกคูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มา สวยงามครับผม เฮ้ยกลัวตัวซิลถ้าไม่ตายมาว่าเหมือนผมไม่ได้เอาตัวซิลถ้าไม่ตายมานะ ไม่เป็นไรครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมป่าเบไปแทงครับ แล้วก็โกคู เอาไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจีเลนปิดได้อยู่ครับ ป่าเบแทงหน่อยป่าเบหลบโชว์หนึ่งที ยิงไปเลย Final Flash นะครับ โกคูถ้าได้แปลงร่างผมแปลงเลยนะผมว่าเราไม่ต้องไปกักเลยครับเพราะว่าเรามีถึง2ตัวเนี่ย แต่ประเด็นคือมันเจอคนดีเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ถึกมากนะสำหรับโกคังแต่ที่บอกโกคังสามารถที่จะโดนลบทำให้ตายได้โดนลบ attack ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องใช้ item เลยก็ได้ใน phase แรกนะครับผม มาดิ แต่บ้านเรียกมาดิ โอ้โหแต่มันก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะ <laughs> ดีเลยน้องหน่อย โอ้โหตีไม่เข้าเลย หวาดเสียวเหมือนกันเมื่อกี้ เอาแบบนี้เลยละกันนะครับผมศรัทธาในโกคูแดงเว้ย โกคู UI หลบโชว์ไปหน่อยนะ หลบโชว์หน่อยนะ สวย สวย attack เพิ่มขึ้นด้วย ไอ้เหี้ย โอเคปลดกาดได้นะครับสำหรับโกคูแดงตัวนี้ เรียบร้อยยกเลิกการเรียบร้อยครับ แตกสลายแน่มึงอ่ะชื่อยังโดนอีกเหรอวะโอเคบูบอยลบ attack กันไป ตีขี้นะโว้ย <laughs> ตีขี้ตีขี้ ตีขี้เป็นไหม โอ้ถ้าด่านนี้เอาซาไม่ใช่สตาร์เดเอามาสเตอร์โรชิที่เป็นตัว LR ฟรีมารู้สึกมาสเตอร์โรชิไม่มั่นใจว่ามีซิลไหม หรือด่านนี้เอาตัวที่ซิลได้มาก็เซลว่าง่อยเหมือนกันนะครับ เอาแหละเอาแหละโกคูอย่าตายนะมึง เดี๋ยวมึงตัวเดียวเนี่ย นี่นะผมเสียวแม่งอยู่ตัวเดียวอ่ะ โหเสียวโว้ย <laughs> ปาเสียวโว้ย อุ้ย โอเค ป่าเบไปเลย โกคูก็ไม่น่าตายปะ โกคูก็ไม่น่าตายปะ มั่นใจดีว่าลด attack มาเยอะแล้วอะ ศรัทธาครับ อาเชื่อโดนตีแล้ว บ้าเอ้ย หลบ ยังไงโอเค เสียวโว้ย <laughs> ป่าไม่เอาหน่อยเร็ว21 ล้าน ตัวทำ damage ของเราอยู่นี่แล้ว ถึกชิบเป่งเลย <laughs> มึงถึกอะไรนักหนาวะ โอ้โหนี่ต้องแปลงร่างจริงนะเพื่อน ไม่แปลงร่างทีเบาเหลือเกินครับ โอ้ติดขี้ นานๆที่ติดโอ้โหตีไม่เข้าเลย ตีเลนผมยังไม่ standby mode นะ โอเคผมยังไม่นะ แต่ผมว่ารอบนี้น่าจะจบแล้วเพื่อน น่าจะจบแล้ว โอเคไป เต็มเต็ม สวยโกคู สวยงามครับ เดี๋ยวเจอเซลล์ผมว่าผมจะใช้ item เลยนะไม่อย่าไปกักนะครับ ผมบอกเลยว่า อย่าได้กักเด็ดขาดเลยครับ เฮ้ยมันจะไม่ตายวะเนี่ยถึกจังวะ เอาให้ตายเลยดิ มันถึกจริงๆนะ คือ damage เรายิงมา14-15 ล้านเลย damage เรายิงแรงนะเพื่อนเราไม่ได้ยิงเบาเลย แต่บอสไม่ถึกมากๆอ่ะ มาครับ เฮ้ยเรามีตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ โอเคเราไปเลย อย่างนี้ได้ปะโอ้แต่ข้างหลังอะหลบ คือผมว่าอยากเสี่ยงเอาป่าเบปะยิงนำก่อนเว้ย โอ้แต่กลัวตายแต่โกคูถ้าไม่หลบโกคูก็มีสิทธิ์ตายนะครับ เอาป่าเบยิงเสี่ยงป่าเบยิงนำก่อนไปแล้วอยากได้แบบอยากสวนอะอยากสวนเยอะๆครับ แต่ยิงถ้าไม่ตายใส่ป่าเบกูนะกูขอร้องหลบได้หนึ่งที เออสวยแล้วแม่จ๋าคือ ตายเลยไหม โอ้มันตีหมูด้วยว่ะ โอ้ย หลบได้สวยสวนเคาน์เตอร์ไป ป่าเบถึงชิบเป่งเลย โอ้โหหลบ โอเคมึงโดนกูละกูบอกเลย <laughs> บอกเลยโกคู ดูเลยเพื่อนดูโกคูเลยแถวสองนี่คือรอสวนยับยับเลยอ่ะผมบอกเลยเจ็บแน่นอนนะ โดนผมบอกเลยโดน14 ล้านเจ็บแน่นอนครับ โดน โกคูเอามัน สวยยกเลิกกาดด้วยแจ่มไปเลย ยับผมบอกเลยยับ <laughs> มึงตีทุกดอกของมึงยับ ชอบจังเลยตีกี่ทีวะนะอย่างเยอะ แต่ต้องติดคีนะติดคีมันถึงจะแรงครับ เอานะให้โกคูติดคีเยอะๆ เนี่ยติดคีหายไปหลายรอบเหมือนกันอะ เกมหมดแล้ว26 ล้านก็แรง <laughs> อีกทีโกคูสวย อีกทีไหมไม่อีกทีครับเอ้ยอีกทีเว้ยสุดยอด คือตอนนี้ผมจับ จังหวะไม่ได้เลยมันจะเบิ้ลนะแต่เห็นมีรูปไอคอนหมัดขึ้นมานะมันแสดงถึงการ มันเบิ้ลแน่ๆเลยใช่ไหมมันคำให้ก็ดูไม่ทัน โอเคโอ้ยอันนี้แหละ โอ้โห อันนี้ผมต้อง ใช้ไอเทมแล้วครับ บอกเลยว่านี้ผมต้องใช้ไอเทมนะครับ แล้วก็เก็บลูกแก้วลุงเยอะๆครับ คือถ้าไม่เจ็บกูตายแน่นอนครับ เฮ้ย อะคืออุ้ยโอ้โหแฟน หลบเหือ โอ้โห ดีนะเก็บดีนะใช้ต้องบอกว่าดีนะที่เรา <laughs> ใช้ไอเทมนั่นอ่ะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหแดงมันเอาเรื่องเลยว่ะ ต้องบอกว่าเราชนะสีด้วยไงประเด็นอ่ะเราเลยแบบว่าค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับดูเลยเราชนะสีไงประเด็น โอ้ยโดนตีอีกเหรอไม่แหละ20 ล้านครับโอ้โห โกคูยูไอไม่กลางอาณาเขตดีมากครับไอตัวเขียวอ่ะ แรงมากเกินต่อไปก็น่าจะจบแล้วนะครับ น้องเทิร์นต่อไปน่าจะจบได้นะครับ โอ้โหไอสองคนนี้ยังคึกอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคือเกิน <laughs> โอ้ โหไอสองคนนี้มันคือมันคึกจัดเลยอะ ไปโกคูโอ้โหโกคูตัวผมนี่มันต้องไปอัพลิงก์อีกเยอะเลยอะเบาหย่องเลยเพื่อน <laughs> เบามาก <laughs> ตีเบาเกิน เฮ้ยแต่เก่งเบิ้ลอีก ไปติดเบิ้ลซะแล้วไปติดหล่อไปแล้ว หลงทั้งหมดเลยนะ สวยงามครับมา จบแล้ว จีเดนไปเลยสวย โกคูไปเลย โกคูไป ไป โกคูหลบรัวๆไป แต่เบาหน่อยนะเพราะว่ามันต้องยิงทำไมตายก่อนน่ะ เฮ้ยหลบได้ เฮ้ยลืมโอ้โหโดนตี13 ล้าน นี่สุดๆของแจ้แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องโกกูเป็น support มึงเอ้ย <laughs> ทำใจครับโกคูตัวนี้เป็นสาย sup ที่ดีนะเรียกว่าที่ดีเนี่ย ผมว่าไม่ต้องลิงก์กับเบจิต้าตัวใหม่ได้ดีมากแน่เลยตัวเนี้ย สัมผัสได้เลยนะไม่ต้องลิงก์กันแบบเอาเรื่องแน่เลย แต่ข้อดีคือหลบและเคาน์เตอร์ไงล่ะแต่ไม่รู้ว่าด่านอนาคตไอ้หลบและเคาน์เตอร์ <laughs> มันจะแรงอยู่หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้คือดีมาก เรียบร้อยครับโอ้โห เซลก็เซลเหอะ เซลก็เซลเหอะเรียบร้อยครับผมเนาะก็ สบายสบายครับยังไม่ยากมากเนาะเดี๋ยวป่าเบนนี่แหละผมคิดแล้วป่าเบกูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ผมคิดอยู่ในใจในป่าเบกูจะรอดปะวะ ตึงเกินผ่าน2 mission เลยแล้วผมขอไม่ออกไปข้างหน้าแล้วกันเพราะมันติดลิขสิทธิ์อยู่ในแง่ผมเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ultimate Red Zone นะครับในส่วนของ Goku Story Edition ในภาคของ Android Cell Saga ก็ ไม่ได้ยากนะครับถ้าเกิดคุณมีทีมพร้อมแต่ถ้าเกิดคุณมีทีมไม่พร้อมเนี่ยยากนะผมใช้คำว่ายากเพราะบอสตีแรงตีหมู่ด้วยเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมีตัวพร้อมไอเทม ผมว่าโกฮังไม่เท่าไหร่ยังลดท่า Attack มันได้ไปใช้ในส่วนของเซลล์นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม